แพ็คเสร็จแล้วค่ะ พร้อมส่งนะคะ วันนี้ก็100กว่าบ้านค่ะ จริงๆแล้วค่ะ เราต้องปิด ad นะคะ เพราะว่า แอดมินเรายังไม่พอนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวแทนอะไรอีกนะคะ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะจัดการระบบนะคะ จะจัดระบบใหม่นะคะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าให้ได้วันละ 3,000 บ้านนะคะ ก็กำลังจะเตรียมจัดระบบอยู่นะคะ รวมถึงเรื่องบัญชีอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ยังเป็น the best อยู่นะคะ ที่ขายดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้ามาเหมาทีละ 2 2 2 บ้านละ 2 ขวด 2 ขวดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือบางคนซื้อไปแล้วลองใช้แค่ 3 วันบอกมาสั่งซื้อเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขาเห็นผลแล้วก็สัมผัสชัดเจนเลยนะคะ ตื่นมาหน้าเด้งฟูเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นหัวเชื้อ ไฮยานะคะ ที่เกรดดีที่สุดในโลกจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็อนุพันธ์ล่าสุดที่เราอัปเดตลงไปเนี่ยนะคะ ก็คือสามารถที่จะ ลงลึกยิ่งกว่าชั้น dermis อีกนะคะ ซึ่งเขาจะไปปรับโครงสร้างอิลาสติน คอลลาเจน แล้วก็เอนไซม์ทำให้หน้าแน่น หน้าเด้ง หน้าเด็ก หน้าตึงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นหัวเชื้อเข้มข้นราคาแค่290 บาทรวมส่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าปลายทางก็คือ 350 บาทนะคะ เพราะว่าปลายทางเรามีภาษีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครซื้อ 2 ขวดตอนนี้ก็คือถ้าเป็นโอนเนี่ยก็คือ200ไม่ใช่200คือ550 บาทนะคะ ก็คุ้มนะคะ แล้วก็หลายๆคนซื้อไปปุ๊บนะคะ ใช้วันหนึ่งตื่นมาหน้าฟูเลย แล้วก็หน้าเด้งหน้าจะ lift up ยกกระชับเลยนะคะค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น the best ก็ขายดีมากก็คือตัวนี้นะคะ Hyaluronic Acid 5 สายพันธุ์นะคะ ชื่อว่า ไฮยาเพียว X5 Compact นะคะ ก็อันนี้สัมผัสนุ่มมากนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ถ้าหากว่าเราแบบรู้สึกว่าผิวแห้งผิวแสบนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วง winter ใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็ สัมผัสแรกเลยที่ใช้คือผิวนุ่มมาก แล้วจะสบายมากรู้สึกสัมผัสแรกเลยที่ใช้ก็คือมันจะนุ่มมากแล้วก็อ่อนโยนนะคะ มีตัวแทนแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็คือเอาไปหยอดหน้าน้องนะคะ น้องที่เพิ่งเกิดแรกเกิดแค่ 2-3 เดือน ไม่ระคายเคืองนะคะ หน้าน้องก็นุ่มเด้งแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ หน้าน้องไม่แหกไม่แห้ง <laughs> ไม่แตกนะคะ โอเคค่ะ ขวดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะที่ขายดีแล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะกันแดดที่เราผสมไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีโปรโมชั่นแถมอยู่นะคะเรามีแป้งด้วยนะคะ ซึ่งเราจะ1แถม1เลยสำหรับคนที่ซื้อแป้งพับกับเรานะคะ เป็นแป้งเค้กแล้วก็ ตัวนี้นะคะเราไม่ต้องเติมทุกๆ2ชั่วโมง เราแค่ใช้ประมาณ1ครั้งตอนช่วงเช้าแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดที่เขาสะท้อนแสงกลับก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นสารสกัดจากอเมริกานั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ถ้าเราไม่อยากจะซื้ออย่างอื่นเราก็ได้เป็นของแถมก็แค่290 บาทนะคะ